อ้าววันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ขณะนี้ เวลาเกือบเที่ยง ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ฝนตกนะฝนตก เมื่อวานนี้ก็ตกวันนี้ก็ตกนะ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับ ยางพาราจะเกิดโรคในหน้าฝนนะ ฤดูฝนเนี่ยความชื้น อุณหภูมิพอเหมาะเนี่ย เชื้อราไฟทอปธอรา ราดำ ราสีชมพู จะทำให้เกิดโรคในสวนยางพารานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้นะ ให้ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะครับ ใส่เข้มๆเลย หลังฝนตกเนี่ย น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มนะ นอกจากจะป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อรา ไฟทอปธอรา ราดำราสีชมพูได้แล้วครับนะ ยังไล่ยุงออกจากสวนอีก และยังให้น้ำยางได้เยอะๆอีกครับ ไม่มี ปุ๋ยเคมีสูตรไหนทำได้ครับ นอกจากใช้ปุ๋ยคอก แล้วฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมทำได้นะครับเนี่ยฝนกำลังตกเนี่ยหลังฝนตกทำเลยนะสวัสดีครับ